า เพราะประสงค์ให้ตัวเจ้า ฆ่าตนเอง ใช่จะนึกพรั่นหวั่นเกรงก็หาไม่ เอาเถิดเมื่อเจ้าตายไป ขอให้ ไปก่อเกิด ถือกำเนิดเป็นจอมอสุรีผู้มีฤทธิ์ แสนเก่งกล้ามีอาญาสิทธิ์ครองลงกา อาณาจักร เราเจ้าวตารเป็นมนุษย์รุดไปผลาญยักษ์ให้ตักใส จงจำวาจา ที่เราว่าไว้ ทุกสิ่งอัน